I เนี่ย I พวกนี้มันสำคัญมากนะครับ แต่ถ้าว่า I would like to cook for you ฉันอยากอะไรปรารถนา ฉันอยากที่จะทำอาหารให้คุณ I would like to cook for you. I would like to do exercise with you. ฉันอยากออกกำลังกายกับคุณ I would like คือปรารถนาจากข้างในนะครับ I would like I would like I would like to I would like to help you today. ฉันอยากช่วยคุณวันนี้ I would like to advise you. ฉันอยากแนะนำคุณ advise you to visit Japan first time ครั้งแรกเราคือเราเคยไปหลายครั้งไง I would like เราอาจจะเสนอไปเลยถ้าจะเป็นปฏิเสธคุณจะต้องได้เลยนะเนี่ย is am are ถ้ามันมี verb ช่วยนี่คือ I will not, I will not love you ฉันจะไม่ได้รักคุณแล้วนะ I will not love you. I don't ตรงนี้ต้อง I don't will ต้องมี I don't ในกริยาแท้ I don't to love you ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะรักคุณนะ I don't will to love you. I am not is am are ไว้ใส่ not. I am not pleased ฉันไม่ได้พอรู้สึกพอใจนะ I am not pleased to support you, but your boss forced me. แต่เจ้านายคุณบังคับฉัน force เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับ I would like to cook for you. แต่ถ้าคำว่า would เอาไว้ใส่ not นะ verb ช่วยพวกนี้เอาไว้ใส่ not นี่พวก will พวกเอาไว้ใส่ not พวก is am are เนี่ยเอาไว้ใส่ not is am are เอาไว้ใส่ not ตอนเป็นปฏิเสธ เอาไว้เลย I am not I would not like คือฉันไม่อยาก I would not like I would not like I would not like to help you ฉันไม่อยากจะช่วยคุณเลยนะ เพราะว่า your wife always blame me ตำหนิฉันตลอด when I support you, help you ก็ว่าไป I would not like พยายามฝึกพูดให้มันชิน ให้มันชินปากมันครูโทนี่เนี่ย I would not like เอาโครงมาให้ได้ I would not like to cook for you. I would like to cook for you. ใช่ไหมครับ Will มันต่างกันนะ I will ฉันตั้งใจ I will to cook for you ฉันตั้งใจที่จะทำให้คุณเลยนะ so so special เห็นไหม I will คือฉันตั้งใจคนละ will นะ I will will มัน will ต้องอัดปลายลิ้นตอนสุดท้ายตัว L. I will to cook for you so so special so so special ก็คือฉันตั้งใจที่จะทำอาหารให้คุณแบบพิเศษมาก ๆ เลยนะ กับ I will cook for you ฉันจะทำให้คุณ จะทำในข้างหน้า เข้าใจไหมครับ50 50แต่ว่าถ้าเหนื่อยก็ไม่ทำนะ I will เข้าใจไหมครับเข้าใจไหมครับ ไม่ผิดนะครับ I would like, yeah, I would like เนี่ยฉันปรารถนา ถ้าอีกคำหนึ่งที่สำคัญมากคือ I prefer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  Beef ฉันชอบเนื้อวัว มากกว่า to to คือมากกว่า beef I ชอบมากกว่า ฉันชอบมากกว่านะเนื้อวัว ฉันชอบเนื้อมากกว่านะเนื้อวัว เนี่ย ถ้าเทียบกับอะไรครับ to to คือเทียบกับอะไร เทียบกับ pork เห็นไหม I prefer beef to pork เอาตัวหน้าก่อน ฉันชอบเนื้อวัวนะมากกว่าเลยนะ ฉันชอบมากกว่านี่คือ I prefer beef to pork เอาให้ได้ I prefer beef to pork ฉันคิดว่า I prefer ฉันชอบเนื้อวัวมากกว่านะ เมื่อเทียบกับเนื้อหมูอย่างเงี้ย ตัวนี้จะเป็นตัวเทียบเข้าใจไหมครับI prefer beef เหมือนกับ I like ถ้าจะใช้คำว่า I like คือฉันชอบ I like beef I like beef more than ก็ได้ more than ก็ยังไม่ผิดนะครับ ใช้ไปเถอะ I like beef more than pork บางครั้งใช้ภาษาแบบง่ายๆ ภาษาไทยๆเราก็ได้ I like beef more than มากกว่า more than I like beef more ฉันชอบมากกว่านะครับ more ก็ได้ I like beef more ฉันชอบเนื้อวัวมากกว่านะ ก็ได้นะไม่ต้องไปเทียบก็ได้ more อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหมครับ เนี่ยตรงเนี้ย I like beef more นี่ I like I prefer เอาให้รอด เอาให้รอดก่อน นี่คือ I want แต่ถ้าใครมาสนใจอีกตัวนี้นะวันนี้จะ am into am into คือฉันสนใจ am into Thai lady นี่ถ้าสนใจผู้หญิงไทยเห็นไหมคำว่าสนใจนี่คือ am into สนใจจากใจเลยนะ am into มันคล้ายกับ I love เลย I love Thai lady คือฉันรักผู้หญิงไทย นี่มันจะเป็นลึกซึ้งเข้าไปเลย am into I yeah I'm into Thai lady I love Thai lady I เห็นไหมมันต้องเอาให้ได้ I love I don't love Thai lady I'm not into Thai lady ฉันไม่ได้สนใจผู้หญิงไทย I'm into Thai lady I'm not I'm not ใส่ก็ใส่ not แต่ตรงนี้ไม่มีต้อง I don't love เห็นไหมใช้ don't เข้ามาเลย I don't love you don't love เห็นไหมครับ Thai lady โอเค เนี่ยเราต้องเข้าใจนะครับนี่คือ Thai I love ต่อไปอีกตัวหนึ่ง am ฉันรู้สึก keen on นี่ฝรั่งสำคัญมากกับ fond of เอาไปเลย fond of นี่โทนประเทศอังกฤษจะใช้ I'm keen on Thai lady ฉันสนใจผู้หญิงไทย I'm fond of Thai lady ฉันสนใจผู้หญิงไทย ถ้าใส่ not ก็ใส่ไว้หลัง am อย่างเดียว I'm not keen on Thai lady I'm not keen on Thai food I'm not keen on fond of Thai food ตรงนี้คือสุดยอดของโจทย์เลย ตัวนี้สุดยอดเลยนะครับ เราต้องเอาให้ได้ I'm keen on ต้องเอาโครงประโยคนี้ให้ได้ แล้วก็อยู่กับมัน I'm keen on I'm into I'm into your job ฉันสนใจงานคุณนะ I'm into your job รักและรักงานคุณนะเออบางคนใช้ I interest เลย interest ตอนเขียนเขียนคำว่า interest แต่ตอนอ่านอ่านว่า interest I interest Thai lady ฉันสนใจผู้หญิงไทยคำว่า interest ก็คือสนใจ I interest interest สองพยางค์ interest I interest I don't interest John does not doesn't interest John ไม่ได้สนใจ Thai food ได้นะครับ interest โอเคไหม interest I'm keen on เอาไว้ฟัง ตอนเราพูดเราจับคำไหนมาก็ได้ เราใช้ I love ก็ได้ แต่ไว้ฟังฝรั่งนะครับ